สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะเล่าความฝันของช่างเอกให้ฟังนะคะ ช่างเอกเล่าความฝันผ่านน้องเพชรมานะคะ เป็นการเขียนมานะคะ ไม่ได้เป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์นะคะ เนื่องจากว่าช่างเอกโทรศัพท์หายนะคะ ไม่สะดวกในการติดต่อค่ะ ช่างเอกก็เขียนและข้อความแล้วก็บอกกับน้องเพชรคนสวยไว้นะคะ ว่าช่างเอกฝันว่า เห็นแมวสีขาวสองตัวตาย ความฝันคือเห็นแมวสองตัวสีขาวตาย อ่า ท่านใดจะแปลความฝันก็เอาเลยนะคะ แปลความฝันได้เลยนะคะ ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ช่างเอกไม่ได้บอกว่าเลขอะไรเลยนะคะ ไม่ได้พูดว่าเลขอะไรนะคะ แต่ดร.แต๋วรู้แล้วนะคะว่าหวยว่าความฝันเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ดร.แต๋วรู้นะคะ เพราะว่าดร.แต๋วเป็นคนที่ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นการโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ของช่างเอกอยากจะมา แปลความฝันด้วยกันนะคะ ก็เชิญเลยนะคะสำหรับดร.แต๋วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนแปลความฝันให้เลยนะคะสำหรับช่างเอกบอกว่าความฝันก็คือเห็นแมวสีขาวสองตัวตายอ่า อ่าตายนะคะ ตายนะคะ อาจจะหมายความว่ายังไงนะคะ ดร.แต๋วรู้นะคะ ว่าหมายความว่ายังไงนะคะ รู้นะคะ
านใหม่ณพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน ข้าราชบริพารฝ่ายหน้าได้เชิญเครื่องราชูปโภคและสิ่งมงคลรวมถึงสัตว์อย่างมิลาหรือแมวและไก่ขาว เข้าพิธีด้วย พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงทรงประกอบพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียร ล่าสุดวันที่ ห้า พฤษภาคม เฟซบุ๊กแมวไทย คอมของบ้านแมวไทยบางรักซึ่งมีนายปรีชาวัฒนาหรือลุงตู้เป็นเจ้าของฟาร์มตั้งอยู่ภายในซอยเจิมทรัพย์ ถนนนเรศแขวงสี่พระยาเขตบางรักกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าบ้านแมวไทยบางรัก ได้รับการติดต่อจากสำนักพระราชวังเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาขอใช้แมววิเชียรมาศเพศผู้ เพื่อใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วยเตรียมเอาไว้ให้ด้วยสองตัว ภายหลังทางสำนักพระราชวังโทรศัพท์มาขอบคุณและถือว่าแมวตัวนั้นคือแมวที่ได้รับเลือกมีชื่อว่า บุญเต็มและบุญเติม อย่างไรก็ตามในพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมพบว่าได้ใช้ตุ๊กตาแมวแทนมิลานหรือแมว โดยเฟซบุ๊กแมวไทยคอมระบุว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านทรงมีเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงสงสารแมว กลัวว่าจะเป็นการทรมานเขาทั้งร้อนทั้งรอนานจะกินอยู่อย่างไรทรงพระปรีชาและทรงตัดสินพระทัยได้ดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ในพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรมีเครื่องเฉลิมพระราชมณเฑียรและเครื่องราชูปโภค หรือเครื่องใช้ของพระมหากษัตริย์อาทิ มิลาหรือแมวมีความหมายถึงการอยู่บ้านใหม่เป็นปกติสุขไม่โยกย้าย ศิลาบดอหรือหินบดยาหมายถึงความหนักแน่นหรือความไม่มีโรค พันธุ์พืชมงคลหมายถึงการงอกเงย ฟักเขียวหมายถึงการอยู่เย็นเป็นสุข กุญแจทองหมายถึงกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของบ้าน